ติดค้างเพื่อนๆอยู่หนึ่งปีนะคะ ลืมกันหรือยัง ต้นขี้แรด ต้นนี้ค่ะ ตอนนี้ได้ปลูกเป็นต้นเล็กๆแล้วนะคะ ปลูกยากมากเลยค่ะ ปลูกแล้วตายไปหนึ่งรอบ และปลูกรอบที่สอง ตอนนี้โตเป็นต้นแล้วนะคะ เพื่อนๆที่สนใจต้นพันธุ์ อยากจะเก็บอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานได้ดู ทักมาได้นะคะ ในคลิปแผ่นสุดท้ายจะมีที่ติดต่อของย่าย่า ทั้งไลน์และมือถือค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้พามาชมต้นขี้แรดต้นเล็กๆนะคะ พ่อเลี้ยงมาหนึ่งปีแล้วค่ะ ขึ้นเป็นต้นแล้วค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ ที่ถืออยู่นี้เป็นผลสุกของลูกขี้แรดค่ะ อ่า คนวัยห้าสิบหกสิบอัพจะรู้จักนะคะ เป็นผลไม้ที่เด็กๆเมื่อก่อนแย่งชิงกันกินค่ะ นี่คือผลสุกอร่อย อย่างนี้ผลกำลังแก่นะคะ นี่คือผลที่แก่อยู่ แต่ว่าเราก็เก็บมากินได้เหมือนกันนะคะ หากว่าต้นนั้นผลสุกหมดไปแล้ว ผลแก่ก็กินได้ค่ะ รสมันๆ แต่ไม่ฉ่ำเหมือนผลสุกนะคะ ผลสุกก็รสมันๆ แต่ฉ่ำกว่า ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ค่ะ ต้นขี้แรดเป็นพันไม้โบราณที่ค่อนข้างหายากแล้วนะคะ เพราะว่าแต่ละบ้านไม่ค่อยนิยมปลูก ต้นขี้แรดเป็นต้นไม้ที่มีหนาม ในสมัยก่อนปลูกไว้เป็นรั้วบ้าน เป็นรั้วธรรมชาติค่ะ นี่คือหนามขี้แรด หนามขี้แรดจะคล้ายๆหนามเฟื่องฟ้า แต่จะแน่นกว่าและแหลม มีความแหลมคมกว่านะคะ มีหนามถี่มากในแต่ละกิ่งทุกๆกิ่งเลยค่ะ เมื่อปลูกไว้เป็นรั้วบ้าน ต้นขี้แรดก็จะแตกกอออกมาและมีกิ่งก้านยื่นออกมา จะมีลูกซึ่งเป็นผลขี้แรดที่ปลายกิ่งแต่ละกิ่ง ก็จะมีผลดก เด็กๆสมัยนั้นก็จะเก็บมากินรวมถึงย่าๆด้วยค่ะ ก็จะเก็บมากินบางครั้งเก็บแล้วใส่กระเป๋าเสื้อนะคะ ก็เล่นไปกินไปก็เป็นที่อร่อยอร่อย เพราะในสมัยก่อนจะมีตัวเลือกของผลไม้หรืออาหารไม่มากนักนะคะ เด็กสมัยก่อนจึงสามารถเก็บขี้แรดโดยไม่ให้หนามตำมือได้ค่ะ บ้านใดปลูกต้นขี้แรดไว้เป็นรั้วบ้าน ลูกๆของบ้านนั้นก็จะเป็นเหมือนกับหัวหน้าเลยนะคะ เป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่เพื่อนๆต้องมาขอเก็บกินผลขี้แรดที่บ้านของเราค่ะ บางครั้งเจ้าของบ้านไม่ต้องเก็บนะ เพื่อนอาสาว่าจะเก็บให้เอง โดยเก็บแล้วแบ่งคนละครึ่ง นี่คือผลขี้แรดที่พร้อมทานค่ะ นี่คือผลสุกที่สมบูรณ์ค่ะ คือมีเกสรตัวผู้ตรงกลางด้วยนะคะ บางครั้งน้ำหนักมือที่เก็บจะทำให้เกสรตัวผู้ดีดออก นี่ยังไม่ดีดออกนะคะ สามารถทานได้ทั้งผลนี้เลยค่ะ เด็ดกลีบเลี้ยงที่ที่เป็นเหมือนใบออกทั้งสี่ใบนะคะ และผลนี้ก็ทานได้เลย ต้นขี้แรดเหล่านี้อยู่ที่ริมรั้วบ้านน้องสาวนะคะ อยู่บ้านติดกัน อยู่ที่ริมรั้วทั้งแถบ ในละแวกนี้น่าจะมีบ้านหลังนี้หลังเดียวค่ะ ที่ใช้ต้นขี้แรดเป็นรั้วบ้านด้านหลังนะคะ ซึ่งต้นขี้แรดก็จะหนาแน่น กิ่งขี้แรดก็จะสานไปสานมา เนี่ยสานไปสานมาถี่มากทีเดียวค่ะ ล้วงมือไปไม่ได้นะคะ ก็จะมีหนามเยอะมาก อย่าว่าแต่คนจะมุดผ่านไปเลยค่ะ ลูกไก่ตัวเล็กๆยังมุดผ่านไปไม่ได้เลยค่ะ เคยมีไก่หลงไปติดแล้วร้องอยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะออกไม่ได้หนามขี้แรดเยอะมาก นี่เถาวัลย์นะคะ ภายในหนามขี้แรดนี้เจ้าของบ้านก็กั้นรั้วลวดหนามไว้อีกทีหนึ่ง อีกชั้นหนึ่งค่ะ จึงเป็นรั้วที่แข็งแรง มั่นคง นี้เป็นต้นขี้แรดต้นเล็กๆนะคะ ที่ปลูกจากต้นขี้แรดหรือแขนงของขี้แรดที่เขาแตกมาจากต้นใหญ่ค่ะ แต่กว่าจะติดเป็นต้นต้องใช้ความพยายามนะคะ ต้นขี้แรดเป็นต้นที่ปลูกติดยาก แต่ถ้าติดแล้วติดเลยค่ะ เพราะเขาจะมีรากแก้ว ปลูกแล้วย้ายรากแก้วกระทบกระเทือนนะคะ ถ้ากระทบกระเทือนเขาจะเสาะตายได้เหมือนกันค่ะ จึงเอาถุงดำใส่ลงในกระถางอีกครั้งหนึ่งเพื่อป้องกันรากแก้วนะคะ ซึ่งจะหยั่งลึกลงไปในดิน ตอนนี้ติดแล้วค่ะ อายุประมาณหนึ่งปี ปลูกครั้งแรกไม่ติดนะคะ ก็ปลูกใหม่เป็นรอบที่สอง ตอนนี้ติดแล้วก็มีจำนวนพอสมควรนะคะ มีเพื่อนๆเคยทักมา ตอนนี้มีแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนคนนั้นยังอยู่อีกไหมนะคะ ก็ทักมาใหม่นะคะ ถ้ายังต้องการอยู่ ส่งต้นขนาดนี้ราคาส่งคงไม่มากค่ะ หากเราปล่อยไว้ให้ต้นสูงเก้งก้าง อาจจะส่งยากและราคาส่งก็จะสูงขึ้นค่ะ ต้นขี้แรดเป็นไม้ที่มีหนาม การปลูกต้องดูแลเอาใจใส่นะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย